นะครับ เดี๋ยว
นอนรอเลยนอน
โอ้ยปูก่อนปูก่อนจะได้นอนจะได้นอนปูก่อนปูก่อน ปูก่อนปูก่อนปูก่อนปูไงปูไงปูไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้นอน อึ๊บ เอานอนยังไงนอนยังไงลูกนอนยังไงนอนยังไงเอามาเร็ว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 โอ้ โห เอาหอมหน่อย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 โอ้ยหอมหน่อยหอมหน่อย ตัวไหนหอมพ่อตัวไหนหอมพ่อโอ้โหตัวไหนหอมพ่อลูกตัวไหนหอมพ่อโอ้ ตัวไหนหอมพ่อตัวไหนหอมพ่อก้อนน้อยหอมพ่อเหรอนะโอ้ยเอาละพอแล้ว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 ลูกนอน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 เข่ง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 โอ้ย เร็ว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 เดี๋ยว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  เข่งเข่งเข่งโอ้โหไหนใครให้พ่ออุ้ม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 โอ้ยตัวไหนให้พ่ออุ้มเหรอโอ้โห เดี๋ยวเหรอให้พ่ออุ้มอ่ะ เอ๊ะเอ้ากัดพ่อได้ไงล่ะกัดพ่อได้ไงกัดพ่อได้ไงไปนอนนอน กับก็นี่คือสุขภาพนะครับสุขภาพของ สุนัขไทยหลังอาน ก็ถามว่าจำหน่ายไหมก็จำหน่ายแต่ว่าไม่รู้ทำใจได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า เห็นแล้ว เห็นเขาออกโพสต์มาเขาเลี้ยงเป็นคอกนะครับปล่อยฝูงรวมกัน มันจะเป็นสุนัขที่สวยงามนะครับ จริงๆแล้วเขาต้องกั้นคอกใครคอกมันแต่เราจะไม่กั้นเพื่ออะไรครับเราอยากเห็นอ้าวกัดพ่อได้ไงลูกเราอยากเห็นเขาอยู่ด้วยกันแล้วหยอกกันให้เขามีความสุขแต่ถ้าหมาที่เราไอ้สุนัขที่เราไปกั้นคอกใครคอกมันเวลาเขาเจอกันเขาก็จะไม่ค่อย happy กันนะครับเราก็เลยพยายามจะปล่อยให้เขากิน ภาชนะเดียวกันแล้วก็ปล่อยให้เขานอนรวมกันนะครับปล่อยให้เขานอนรวมกันอุ้ย นะครับนี่ก็คือ ลูกของลูกเพชรสุนัขไทยหลังอานธงชนะครับผม
กัดใหญ่เลยคิดใหญ่
อ้าวใครมาเลยครับ เอาเข่ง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 อ่ะโดดโดดใครจะโดดใครโดดหาพ่อก่อนใครโดดหาพ่อก่อนเนี่ยใครโดดหาพ่อก่อนโอ้ ใครจะหาพ่อใครจะหาพ่อโอ้ใครถึงพ่อก่อนใครถึงพ่อก่อน ไอ้ด้วย ใครกัดพ่อวะใครกัดหลังพ่อวะ ใครกัดพ่อ ใครกัดหลังพ่อ มาเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว นี่เช็ดตัวนี่ เช็ดตัวเช็ดตัว โอ้เช็ดตัวเช็ดตัว เช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว ไหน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 โอ้ย เช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว เช็ดตัวเช็ดตัว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ขาดหมดแล้วลูกขาดหมดแล้วขาดหมดแล้วโอ้ย ช่วยหน่อย ไป พอเช็ดตัวให้ลูกพอเช็ดตัวให้พอเช็ดตัวให้ ใครมากัดข้างหลังพ่อวะเนี่ย ใครมากัดข้างหลังพ่อ ใครมากัดข้างหลังพ่อ ไม่กินน้ำลูกน้ำหนูมี ไป พอจะเช็ดไอ้หนูยังไงเล่าเนี่ย แล้วพ่อจะเช็ดให้หนูยังไง ปล่อย อ้าว มันก็เยอะผ้าผมหมดแล้วขาดหมดแล้วเนี่ยผ้าขาดหมดแล้วเนี่ย เอาเร็วๆปล่อยลูกปล่อยลูกปล่อยเร็วๆ ปล่อย โอ้ยไอ้น้อยพ่อเจ็บลูกใครกัดพ่อเนี่ยใครกัดพ่อเนี่ย ใครกัดพ่อเนี่ยใครกัดพ่อใครกัดพ่อ ใครกัดพ่อใครกัดพ่อ ใครกัดพ่อ มางี้อย่ากัดพ่อ ได้เวลากินอาหารแล้วนี่คือ การกินอาหาร
พื้นที่สูง